มา
ปะ
มาน้ำตาลมาได้ยัง
ธนภพ
ชอบมากเบสบอกว่าเรามาให้กันเป็นคนกด
ลองใส่ฟิลเตอร์ดูมันอาจจะแบบได้หลุด
ปรบมือ
อุ้ยป๊าป๊าหลอกเกิน
สวัสดีจ้า
อ่ะ เคพูดดิ
ว่า
เค
พูดอะไร
เคใส่
host เขาต้องพูดเด็
ไม่
เคต้องใส่
สรุปสรุปไอ้โค้ดเฟยเหรอ
เคต้องใส่แว่น ใช่
อ้าว
เฟย
ใครเป็น host ตอนนี้
การเป็นแค่ การเป็นแค่คนแบบเอาคนมารวมกันเฉย
เอาละครับยินดีต้อนรับทั้ง สิบเก้า เค นะฮะเข้าสู่ Midnight Museum Live อี พี ที่เก้าครับ
อ๋อ อ๋อโอเค
เขาบอก แอคให้แฟนคลับแคปสักหนึ่งแชะอ่ะ
มาครับ โอเค ได้ไหม
โอเค
โอเคคำถามนะครับคำถามแรกเลยนะฮะ
ๆครับ
เอ่อ คุณธนภพครับ คุณธนภพ
ครับ
ใส่แว่นทำไมครับ
เพราะ ว่า
อะไร
ผมประชุมมาหลายอันแล้วครับ
อ๋อ โอเคผมเป็นคนใส่ใต้จมูกผมเลยไม่แน่ใจว่าอันนี้
อ๋อเพราะว่าแว่นแว่นนี้มันตัดแสงแล้วมันเห็นเห็นไม่ชัดเมื่อกี้ก็เลยลงมาอย่างนี้ดูจอสีจริง
อ๋อ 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 โอเคครับไม่มีอะไรฮะแค่แซวเล่นรอรอคนเข้ามานะครับ ตอนนี้คนออกไปแล้วนะฮะ
เฮ้ยโอเคอยู่
อืม
โอเค เอาละครับเริ่มคุยเดินทางมาถึงสอง
เดี๋ยวเพิ่ง
อี พี สุดท้ายแล้ว
เหมือนเป็นแบบ เรียนออนไลน์เหมือนกันนะนี่แบบเปิดไว้เลยอ่ะมี iPad อยู่ข้างๆว่าแบบเออเดี๋ยวเราต้องพูดอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อของกูก็ไม่ต่างกูวางบน iPad เหมือนกัน
จริงเหรอ
ใช่
คืออะไรอ่ะมันมีมันมีต้องพูดอะไรด้วยเหรอ
ไม่มันมีสคริปต์แค่แค่ให้รู้ว่าเราจะ อี พีคือบางที
เออเป็น ไกด์ว่าเราพูดอะไรยังไงอะไรเงี้ย
ไม่ได้ว่ามีบ้าง
อ่า
ก็เดี๋ยวเผื่อว่า
ต้องใช้หรอกเราทำไงก็ได้ให้คนมาดู
คือเขาให้ทำ
ทำไงอ่ะ
ทำกันนั่นแหละ
อ๋ออ๋อ
เอออ่ะสอง อี พี สุดท้าย เขาอยากให้เรามาไล่ว่าในแต่ละ อี พี ที่ผ่านมามีของอาถรรพ์อะไรบ้าง
อือหือ
อัน แรก อี พี ที่หนึ่งคืออะไร
เจ้าสาว
เจ้าสาว
โอ้
แดง
อืม แล้วก็
ของ
แรกมันคือพิ
<coughs>
พูด
มพ์ดีดพิมพ์ดีดกับเจ้าสาวชุดแดง
อ่า
ใช่
เนี่ยคุณธนภพน่าจะจำได้ดีที่สุด
ใช่ใช่ใช่จำได้อ็ยู่
แล้วก แล้วก็มีด
มีด แล้วก็เกลือ
มีสัตว์พิษ ผีเสื้อต่อ
ใช่ แล้ว
แล้วก็หิน
ก็
อี พี
หิน
ห้าเป็น
แล้วลูกแก้วอ่ะ
เกลือ
อ๋อเกลือใช่
หินไง
อุ๊ย
ลูกแก้วคือหิน
อ๋อ โอเค
เออเกลือ
แล้วก็เกลือ
แล้วก็
อืม
หุ่น
เกลือแล้วก็หุ่นหุ่นแล้วก็เกม
คน
อ่า
อืม
แล้วก็
อืม
อี พี ที่แปดก็จะเป็น
ตู้โทรศัพท์
ตู้โทรศัพท์ อ่า
ตู้โทรศัพท์
นะครับ แล้วบอกแล้วบอก อี พี เก้าเลยได้ไหมหรือยังเรายังไม่เข้าเนาะ
อีพีเก้าเนี่ย
เออมัน
ใบใบ
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยท้ายแล้วมาบอกก่อนที่มันจะก่อนที่ละครจะออน
คำใบ
ใช่
เอาแหละพูดถึงเขาบอกว่าให้พูดถึงบรรยากาศในกองถ่ายหน่อยตอนถ่ายกับ แขกรับเชิญ อี พี ต่างๆแต่น้ำ
อือหือ
ไอ อี พี หนึ่งอ่ะคือน้ำตาลกับลีอ่ะถือว่าน้ำตาลคือถือว่าเป็นมันก็ไม่ถือว่าเป็นรับเชิญป่ะแต่แค่เป็นตอนของเธอ
ไม่น่าถือป่
ไม่
ใช่เป็นต
ะ
น้ำตาล
อนของไม่
น้ำตาลเนี่ยไม่ได้รับเชิญปะ
คุณกระทาจะจมน้ำแล้วจัน
ไม่เอาไว้แบบเวลาตอบอะไรไม่ได้ก็จะหายเข้าน้ำไป
อ๋อ อ๋อโอเค อ่ะทำงานกับลีครับผมไม่ได้เจอลีผมไม่ได้เข้ากับลีเลยคนอื่นตอบ
เขาก็เรากันเจอแค่วันเดียวเองปะเรียหรือสองวัน
ใช่พี่ลีไปถ่ายแค่วันเดียว
เออวันเดียว เอง แต่เคยเจอแบบว่าที่ตึกแล้วเลยเคยคุยรู้จักเล่นกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนั้นก็ เขาเป็นคนตั้งใจมาก
อืม
มาก อืม
นี่
คุณธนภพเป็นไงครับ
เนี่ยพูดเยอะ ผมคุยกับลี
อะไร เออ
เยอะป่าวะ
โอเคคุยเยอะนี่
ไม่เยอะมากอืม
เคคุยเยอะ
อันอันที่คุยที่ถือว่าเยอะแล้วเหรอ
เคคุยเยอะ ใช่ไหมน้ำตาล
เยอะ ก็มีการพูดคุยกันระหว่างแบบพักหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็คือเตี่ยเขามาเป็นเหมือนแบบเหมือนมาเป็นตัวละคร เปิดให้เจ้าสาวชุดแดงแหละเปิดให้ทุกคนได้รู้จักกับจูนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีไม่มากอะไรเงี้ยแต่ก็พออยู่ในซีนพี่ลีก็ เล่นเต็มมากแบบ
อืม
อย่างบ้าคลั่งอย่างที่ทุกคนเห็นอะไรเงี้ยแบบก็ส่งส่งมาก็รู้สึกว่าเออก็เราเคยร่วมงานกับพี่ลีแล้วอะไรเงี้ยการแสดงเขาก็ถือว่าเออก้าวไปอีกขั้นหนึ่งในในตอนที่เรากลับมาเจอกันอีกครั้งในเรื่อง
อืม อืม
Midnight Museum ค่ะ
อืม
เจอกันแล้วเหรอ
เคยเจอกันแล้วเคยเล่นด้วยกันแล้ว
อ่ะ
เรื่องแรกเลยที่ที่เข้ามา
ไปต่อเลยไหมเพราะว่าเรามีเวลาน้อยถูกไหม
ได้ครับ
ใช่
ไปต่อ ที่มีดสัตว์พิษ ก็จะเป็น ไม้อู่วินนี่เอเจและเจเจ
อุ้ยต้อง
อืม
ต้องบอกว่าพวกนั้นเขามีความอดทนมากนะน้องๆอ่ะเขาแบบ
อืม
แต่งหน้าเอฟฟงเอฟเฟกต์และสถานที่ต่างๆร้อนหมดเลยเขาตั้งอดทนกันมากอ่ะ
มันคือ โกดัง
อืมโกดังอ่ะ
โกดังแล้วฝุ่นและเอฟเฟกต์แล้วถ่ายยาก
ใช่
กูจำได้เพราะกูไปตอนสุดท้ายเลย แล้วกูไปพูดคำว่า พิพิธภัณฑ์
แบบพิพิธภัณฑ์
ซึ่ง เดี๋ยวดูนะครับ อี พี เก้ามีพูดคำว่าพิพิธภัณฑ์เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวรอดูนะ เป็นยังไงคุณธนภพคุณร่วมงานกับน้องๆ
ชอบจริงๆชอบ อี พี สองเป็นหนึ่งในอันที่ตอนถ่ายรู้สึกว่ามันสุดเลย
ทำไม
หนึ่งในอันต้นๆที่แบบ เวลาถ่ายแล้วรู้สึกสนุกอะไรเงี้ย แล้วก็ แล้วก็อะไรวะ แล้วก็ อ๋อ อี พี สองเป็น อี พี ที่ทึ่งสุดในเรื่องเอฟเฟกต์ตอนที่เขาทำพวกแบบสัตว์พิษตอนที่น้องๆต้องแปลงร่างอะ
อืม
แบบไปนั่ง ดูเยอะอะไรเงี้ยดีชอบ
อืม
อืม
ไม่ชินกับการไลฟ์หลายๆคนแบบนี้เลยว่ะทำตัวไม่ถูก
อิน
ทำไมอะ
เอ๊ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมวะ
ไม่รู้อะไม่เคยไม่ไม่ไม่ค่อยได้ทำเพื่อนน้อย
จะหยุดได้ยัง
พูดกันเลยพูดกันเลยขอดูอย่างเดียวอะ
เคเป็นไรอ่ะเคพูดเร็วเคพูดน้อยเกินเร็ว
ไม่คุณคุณคุณคือคุณคุณ คุณคือเจอทุกคนเว้ย
ๆไม่
อืมใช่พี่
เลยแต่ว่าเขาอะแต่ว่าเคอะเขาไม่ได้อยู่แก๊งแก๊งเราไงเขายังไม่ได้รู้รู้ว่าเป็นลูกใครไง
ไม่เคยเจอ
อ่า อ๋อ
เอางี้ อย่าง อี พี สองเนี้ยน้ำตาลไม่ได้ไปลุยด้วยเลยแต่ว่าตอนอ่านอะว้าวมากเป็น อี พี ที่แบบรู้สึกว่า ที่สุดในเรื่องเนี้ยเรามั้งแบบ
เดือด
ด้วยเอฟเฟกต์ด้วยแบบ
อืม
คือต้องต้องปรบมือให้น้องๆจริงๆแบบน้องๆคือเหมือนเป็น gen ใหม่ของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี อะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
เออพอพอเราดูเราก็เห็นว่าแบบเออน้องเขาก็ไม่ธรรมดา
อืมคือใช้คำว่าอดทนอะ อดทนสุดๆเพราะว่า
จริง
ถ้าเป็นเราเราก็โอ้โหเหนื่อยตายเหมือนกันนะเอฟเฟกต์ขนาดนั้น
อืมใช่พวกเราคือไม่ได้ไปโดนเอฟเฟกต์เยอะขนาดนั้นไงแต่แบบพวกน้องก็แบบสุดยอด
อืม ผมก็โดน เลย
อะไรนะ
ไม่โดนเลย
นี่โดน อ๋อโดนแทง
เอ่อ อ่ะต่อต่อ ต่อไปเป็น
อืม
ไฟแพทจอร์ด
อ๋อเขาหมายถึงว่าต่อต่อ
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
เคพูด
ต่อธนภพเราไปต่อโอเค
บายแพทจอร์ด เค
เป็นยังไง
เป็นไงอ่ะน้องรักคุณอ่ะ
เขาสุดยอดอยู่แล้วเขาลดน้ำหนักลงมานะคุณ
เบสโบรเบสโบร
เขา ลดน้ำหนักลงมานะครับ ไม่
ต้องให
กินอะไรเลย
้
ผอมจัดตอนนั้นนะที่มันมาถ่ายอ่ะ
อืม
นะ
อืม
ไบค์แอดนี่คือใส่กันแบบ สุด
จริงแล้ว
สนุกสนุก
เลือดก็คือแบบไอเนี้ยเต็มหน้าเลยเนาะ
อืม อืม พอพูดถึงคนอื่นก็ไปกันไม่ถูกเหมือนกันนะครับ
ใช่
เอางี้เหมือน บรรยากาศในกองอะไรเงี้ยส่วนใหญ่มันที่ที่มันดูเงียบเพราะว่าแต่ละคนนะอย่างน้ำตาลกับพี่เฟยอาจจะไม่ได้ไปเจออะไรเงี้ยเราเล่าบรรยากาศในกองที่เราแบบอยู่ด้วยกันไหมเวลาเราอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม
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 สนุก
บรรยากาศบรรยากาศในกองเหรอ
ไหมพี่กัน
ไม่เห็นมีอะไรเลย
สนุก
แล้วทำไมปากแดงงงล่ะ
ไข่ เมื่อกี้หายไปแป๊บเดียวกลับมาปากแดงเลยเฮ้ย
ไม่หายไปอย่างนี้
ปากแบบอิ่มน้ำสุขภาพดีสีสวยมากงง
ปากแบบว่ากินน้ำเยอะ
อิ่มน้ำ เยอะ ก็อยู่ในกองก็เราก็เนี่ยแกล้งกันอย่างเงี้ยแล้วแกล้งกันไม่ได้เป็นแบบแกล้งด่าแกล้งก่อน เข้าแบบแอด action ก็คือระหว่างนั้นจะต้องเล่นกันอะ แล้วก็ต้องแบบ กั้นขำกันอะไรเงี้ยโดยเฉพาะพี่ต่อที่ชอบแบบหัวเราะแล้วไม่รู้ยิ่งพี่ต่อจะหัวเราะมากสุดคือตอนจูนจะแบบแปลงร่าง
<laughs>
แต่เอาจริง จูแปลงร่างก็ได้กูเหมือนกัน
ชอบชอบ
จูแปลงร่างได้กูบ้างจริง
เธอฉันต้องขุดแบบวิชาในวัยเด็กมาแบบ แปลงร่างแบบความเชื่อเนี่ยหรอปะมันก็ต้องเอาความเชื่อวัยเด็กมาอะไรเงี้ย
อืม
ยังไงนะ
อืม
แบบสมมติให้ทำอีกรอบได้ไหม
เกลียด เกลียดพี่เบสไป
ไม่ได้ต้องไปดูเอาต้องไปเพิ่มยอดวิวให้มันให้ดูอย่างนี้ไม่ได้หรอก
อืม
มันต้องใส่ชุดก่อนแปลงร่างได้
แล้วบนซ้ายเขาขำอะไรคนเดียวน่ะ
ไม่ก็มีคนเขียนว่า
ขำเพราะพี่เบสพูดว่า
พี่เบส ปากกันซีนเพื่อนเกิน
ปากกันซีเกินเกิน
กี้ใจเย็นๆกี้
ขอเอาคุณธนภพเป็นคนที่ มีสติในการเข้าสูงมากนะ ในการเข้าซีน
ทำไมอ่ะ
เขาเขาคัดเร็วมากสมมติว่าคุณเล่นกับผมอยู่ใช่ไหม แล้วพอมา ผู้ช่วยเขาก็จะตะโกนมาบอกว่า โอเคนักแสดงพร้อมนะครับกล้องพร้อมนะครับพอกล้องเซตเอ้ยทุกอย่างเซตปุ๊บพี่จะคัดอย่างนี้เลยเว้ยพี่คำคำอยู่ แล้วพี่เข้าเลย
แต่ แต่ มันมีอยู่ซีนหนึ่ง
ก็ คือของวันนี้
หน้าประ ตูเหรอ
พิพิธภัณฑ์
ได้
แค่แบบ แค่แบบทุกคนนะพวกหนูคือเข้ากันก่อนคือมาดีมากแค่ได้ยินเสียงเปิดประตูหลุด
ไม่สามารถมองหน้าได้ซีนเนี้ยบอกให้ กู ทำดี
ซีนนั้นยาก
ยากจริง
ยาก อ่ะอ่ะเดี๋ยวถามคำถามหน่อยเขาถามว่า อ่า
ๆคำถาม
ตอนนี้โดมมีกี่ร่าง
ตอนนี้นะหมายถึงถึงตอนนี้ใช่ไหม
โด ก็
ตอนนี้โดมมีกี่ร่าง
มี โดมี
The One
เดอะวันมีจันไง
สามล่าง
แล้วจะมี
ใช่ไหม
อีกไหม
ใช่ป่ะเค
ใช่
อืม
เออพี่ต่อเขาดูทำตัวไม่ถูกจริงอ่ะเขาเหมือนมานั่งฟัง
อืมก็ทำอะไร พอมานั่งฟังเราพูดไปเลยเคทำอะไรอยู่เนี่ยทำบอกมาหน่อยสิทำอะไรอยู่
นั่ง
ดูอะไร
ไม่ไม่เอาเดี๋ยวดูไม่ตั้งเอ่อ ทำงานไปด้วยครับอ่าฮะพูดเลยพูดเลย
อืม
ซี อี โอ ไงผู้บอนึกออกปะ
ไม่ไม่ไม่
อืม
สุดยอดอ่ะ
นี่
อันนี้เขาเตรียม agenda สำหรับ
ไม่แล้วนี่ ก็เปิดเข้ามาดูสคริปต์ด้วย อยากรู้ว่าคืออะไร
อ๋อ
อืม
อ่ะแล้วซีน
เว ลาน้อยอีกแค่สิบนาทีเองไม่ต้องพูดถึงแต่ละ
ที่ยากที่สุดอะ
อี พี หรอกคุยเล่นนั่นแหละ เนาะ
จริงซีนที่ยากที่สุดอะเป็นซีนไหนน้ำตาลให้ซีนเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรแปลงร่างครั้งแรก
อหิวาตกโรคของกันอะอหิวาตกโรคสุด
บทยาวจัด
เป็นโรคที่ขาอะไรก็ไม่รู้
ๆเอาไปเลย ขาดโรคขาดน้ำเกลือแร่เลือดเออเออพูดไม่ได้
บทยาวอันนั้นบท ใช่ feel แบบละครเวทีเลยอะ
เออเขามีคำถามจากแฟนคลับอะตอบคำถามจากแฟนคลับป่ะ
ได้
น้ำตาลมีพลังพิเศษอะไรไหม
สะบัดผ้า
มี แล้วล่อผีเสื้อ
เออ
ก็คือดอกไม้เขาคิดมาแล้วที่ชุดอะนึกออกปะ
เออ
เป็น feel ว่าล่อให้มันมากินเกสรดอกไม้ไง
อ๋อเข้าใจได้
แต่ ออกมาแค่นิดเดียวนะแต่ตอนถ่ายมันตลกมากเพราะเราไม่รู้เราก็ต้องจินตนาการว่าผีเสื้อมันอยู่ตรงไหนแล้ว
กันว่าถ้าสมมติว่า
รอรอรอ
ถ้าพี่เขาอะเอาภาพตอนที่น้ำตาลทำงานที่น้ำทำงานฟูฟูฟูเนี่ยไปถึงจนอีกห้องหนึ่งอะมันอาจจะตลกดีนะที่เขาตัดแบบฟุบหายไปหายไปเลย
ตัดเร็วมากมันนี่คิดในใจว่ามันตลกแน่ๆตอนถ่าย
เหมือนแบบเล่นผ้า
และและซีนซีนยากซีนยากคือซีนไหนของน้ำตาล
น้ำตาลซีนยากเหรอเอออาจจะเป็นซีนแปลงร่างมั้งแล้วก็พวกซีนที่แบบต้องขึ้นสลิงอะไรเงี้ยมัน
อืมอืม
มันยากมากกับกับชุดกับอะไรเงี้ย
ยิ้มอะไรคุณ
เนาะมากลัด
ธนภพ
พี่ต่อต่อยิ้มเลย
Recall อยู่ recall ด้วย
อ่า
อืม
แล้วของคุณล่ะครับ คุณธนภพ
ไม่มีครับ
ไม่
อุ้ย
ไม่มี
อืม
หลอกหลอก พูดเล่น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 
พูดเรื่องจริงจ้า
ไม่ถ้ายาก
ซีนยากของพี่ต่อก็คือทุกต้องอยู่กับ
ยา กสุดคือซีน
คาถาเพราะว่า ทาง
ตอนนี้มีสัญญาณ ใครสักคน delay ปะ
เอาเหอะพูดเถอะ
เอ่อ ยากสุดยากสุดน่าจะ ตอนอดีต ตอนซีนที่แบบโดนเผาอะไรเงี้ยอันนั้นยากเพราะว่ายุงเยอะมากยุงกัดขาเต็มตัวไปหมด
อืม
อืม
ใช่เล่นยาก
อืม เอ้ย
ไตรภพกับหมวดแบมจะพบกันไหม
อ่ะอันนี้ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้
เดี๋ยวผมตอบให้เองผมชอบ spoil ไหนๆก็จะจบแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเขามีไอ้นี่กันด้วยนี่ป่ะแบบหวานๆกันด้วยใช่ป่ะ
มันก็ต้องมีซ
หวานหวานี
นว่าง
ปีดปีด
อืม ให้หน่อย เฮ้ยเฮ้ย กูรู้แล้วว่าซีนไหนยากสุด
ที่ไหน
เช่นไหน
ของเฟยนะยืนอยู่หน้าบ้าน แล้วมองตามผีเสื้อที่ไม่มีอยู่จริงอันนั้นแหละกูมองยากมาก
อ๋อ
ตุ๊ก
อ๋อ
ตองใช่ไหม
เพราะ ว่าทุกคนแต่ละคนมันหันไม่เท่ากัน <laughs> มันไม่มี mark แล้วกูก็จะแบบ
นี่นึกว่าของเฟยคือตอนที่แบบโดนปลอมตัวเล่นดีอะชอบ
โดนปลอม ตัว
ไอ้ที่ที่มีรอยสักแล้วอะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
นี่ดูออกตั้งแต่ตอนที่แบบจับนี้แล้วอะแบบอืมอืมแน่เล่นดีเล่นดี
จริตจริต จริตจริต
ใครใครเป็นคนปลอมตัวเป็นเฟยอะ
อะไรนะ
ใครเป็นคนปลอมตัว
เรื่องเรา spoil ได้เลย
เป็นเฟย
เรา spoil ได้เลยเหรอ
หาเรื่องให้คนหลุดอยู่
คุณ
น้ำตาลไงใช่ป่ะ
ฮะ
ฮะ
น้ำตาลปลอมตัวเป็นเฟยใช่ป่ะ
และสายตาปลอมสุด
ไม่แล้วมีเขาบอกว่าชอบเห็นหน้าพี่เฟยแล้วอารมณ์ดีเพราะเห็นแล้วขำทุกครั้งเลย
เออแต่คนบอกว่าแบบไตรภพชอบ shot feel ไง
อืม
ก็ shot feel จริงอ่ะ
ๆใช่
คาถาก็จะโกรธตลอด
นี่ อี พี เก้า อี พี สิบมันยาวเท่าไหร่เคดูยัง
อะไรอ่ะ
เพราะว่า เพราะว่าเพิ่งอัดเสียงไปอันหนึ่งเอง
อืม
เพิ่งอัดเสียงส่งไปอัดเสียงส่ง
อ่ะเสียงอะไรวะ
เออา
อ๋อ
อี พีสุดท้ายอะ
อืม อืมเฮ้ยอีก ห้าที จะเข้าแล้ว
ฝากเลย
ก็นั่นแหละครับทุกคน
ฝากแบบฝากห้านาทีฝากให้ถึงกึ๋นไปเลย
สอง อี พี สุดท้ายแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตาม Midnight Museum
กลัว ฝากไปฝากมา spoil
แล้วก็อย่าลืมติดแฮชแท็กกันด้วยนะครับ
แฮชแท็กอะไรบอกไป
อืม Miss Midnight Museum อี พี เก้า
อ่า เยี่ยมค่ะ
อ่าน้ำ
อ่ะฝากหน่อย
ใช่เจมีพี
ฝาก หน่อย
รอดูว่าของอาถรรพ์ วันนี้จะเป็นอะไรเราใบ้ใบ้ไหมแกล้งๆแบบไม่ต้องบอกว่ามันคืออะไรตรงๆอะไรเงี้ย
เอา
มันคือ
จริงถ้าตามมาตั้งแต่ตอนต้นมันไม่เหลือแล้ว
มันไม่เหลือแล้ว บางคนไงบางคนอาจจะเพิ่งแบบเอ้ย เพิ่งมาดูอะไรเงี้ย
เขา เขาเหมือนเขาขี้เกียจพูดเหมือนกันนะคุณผม
ฮะ
ใคร
พูด
เคใช่ไหม
เนี่ยเออ
ใช่
ไม่คือตอนเนี้ยมันมีคน delay อยู่เว้ยแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะไม่อยากพูดทับคนอื่นตอนเนี้ย
คะ
เออ
ใคร
ใครดีเลย
ดีเลย
กันหมดนะตอนเนี้ย
ไม่งั้นเนี่ย น่าจะนี่แหละที่ delay
เออ
ใช่ ไหมพี่เฟยว่าเราพูดแล้วก็รู้เรื่องบ้างเหมือนตอบโต้กันอยู่ถูกปะ
มึงแหละเมื่อกี้มึงเลยที่เลย
แต่เมื่อกี้คือน้ำตาล
จังหวะกำลังจะจะบี้อ่ะกระตุกเลย
กระตุกแบบสุดฤทธิ์ภาพ
โทษได้
เป็นพิกเซลแตกสุดๆใช่
ของหนูเหรอ
เออเมื่อกี้
เมื่อกี้
ใช่
เศร้ามาก น้ำตาลเขาบอกน้ำตาลเหรอ เศร้าแหละ
พี่ต่อ
อืม
อี พี นี้จะได้เจอกับอะไรอะฝาก คร่าวๆให้คนได้ตื่น
อีพีนี้ อี พี นี้จะได้เจอกับอะไร อี พี นี้มันเหมือนแบบเป็นเป็น เอ่อสิ้นสุดทางแขกรับเชิญปะแล้วก็ได้เวลาขมวดเรื่องทั้งหมด
อืม
ใช่เพราะว่ารู้สึกว่า จริงๆรับเชิญใน อี พี เก้ากับสิบอะจริงๆต้องไม่นับว่าเป็นรับเชิญแล้วเพราะว่าก็จะเป็น เซอร์ไพรส์ส่วนอื่นๆที่วนเวียนกันอยู่อะไรเงี้ย
อืม
ใช่
แล้วคนถามเยอะๆมากว่าจะมีซีซั่นสองหรือไม่ เพราะว่าเขาบอกว่า
อ๋อใช่ อะ
เพราะเขาบอกว่า
เนี่ย
เยอะดีมากเขาบอกว่ามันเป็นซีรีส์ที่ดีมากอยากให้มีซีซั่นสองอะยังไงสิ
ก็วันก่อนก็เพิ่งไลฟ์ไปแล้วก็มีคนถามงี้เหมือนกันก็เลยบอกว่าเอ่อถามได้แต่ว่าคนตอบไม่ใช่เราคนตอบน่าจะ จี เอ็ม เอ็ม ปะ
ใช่ครับ
อื
จี เอ็ม เอ็ม ตอบดีสุด
ม อืม
เป็น Midnight Museum เป็นภาคน้ำ
ภาค ภาค
อะไรนะ
เป็นภาค
ภาคหนา
น้ำเป็นแบบไปอยู่เกาะบาง
โอ้โห
ไป
อันนี้คืออะไร อยากเห็น costume หรืออะไร
อืมอยากไปอยู่ทะเล
คุณค
อ๋อ
อยากไปไทยทะเล
เอ้ยอยาก
ลงน้ำ
อยากให้มี อาถรรพ์ที่อยู่ใต้ทะเลแล้วก็ต้องแบบถ่ายทำกันใต้น้ำอะไรเงี้ย
เนาะ
มึงไปเจ
สู้กันในน้ำ
เจ
เฟยเขาสู้ได้แต่เรากันเราอาจจะช็อก
แปลงร่างในน้ำ
อวตารเหรอ
อืม
ใช่ สู้ในน้ำเพราะบนบนบกเรามีแล้วไงเรามีสลิงแบบแล้ว
เออ อะ
เออแบบให้น้ำตาลไปแปลงร่างในน้ำอ่ะ
เนาะ
อีกแล้ว
อยากเห็นเลย
ไปด้วยกันหมดมันต้องไปด้วยกันหมด
น้ำตา ลเปลี่ยนจากการเป็นชุดสีแดงกลายเป็นเงือกแทน
เอาละ
กลัวว่าแทนที่จะเป็นนางเงือกจะเป็นปลากัดแทน
จะหยุดได้เออจริงประกาศไทย เป็นแคมเปญใต้น้ำ
แคมเปญใต้น้ำ
อืม
อ่ะ การฟังหน่อยเด็
แล้วเป็น จันอีกร่างหนึ่งโดมอีกร่างหนึ่งใต้น้ำ
เนาะ
ได้เนาะ โอเค
อาทิใหม่
ก็ฝากเอางี้ว่าฝากทุกคนช่วยดูแล้วกัน Midnight Museum แล้วก็ถ้าสมมติว่า กระแสดีมากๆก็อาจจะมีซีซั่นสองก็ได้เนาะ
ถ้าอยู่ที่วันนี้ว่าทุกคนจะ
อืม
ใช่
เข้าไปดูเยอะแค่ไหน
เออ
รอดูแฮชแท็ก
ใช่ครับก็ฝากด้วยแล้วนะครับใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้มาแล้วด้วยทุกคนไปเปิดดู
อ่ะอีก หนึ่งนาทีตอนนี้ล่ำลาทุกคน จะได้
บ๊าย
ได้
เจอกันครับฝากด้วยครับ
รอ บ๊ายบาย
ฝากด้วยนะครับโอเคบ๊ายบายน้ำตาลบ๊ายบายไฟบ๊ายบาย